แลนด์บริดจ์ไม่เอา เอาแลนด์สไลด์ การันตีนะฮะชาวภูเก็ต ที่เป็นด้อมส้มที่เป็นด้อมส้มทั้งภูเก็ตนะฮะที่มาชุมนุมกันมากกว่า50คนขอโทษนะฮะ กูจะบอกให้นะครับ แลนด์บริดจ์เนี่ยนะฮะคำว่าแลนด์บริดจ์เนี่ยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับภูเก็ตนะฮะ กูถึงบอกว่าทำไมด้อมมึงโง่เพราะอะไรรู้ไหมเพราะแลนด์บริดจ์ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับภูเก็ตครับแลนด์บริดจ์เป็นทางเชื่อมขนส่งสินค้าโลจิสติกระหว่างระนองนะครับไปชุมพรเพราะฉะนั้นอันที่เกี่ยวกับภูเก็ตเขาเรียกว่า SEC นะฮะหรือ South Economic Corridor นะครับไม่ได้เกี่ยวกับแลนด์บริดจ์เพราะฉะนั้นมึงต้องแยกแลนด์บริดจ์กับ SEC ให้ออกก่อนแต่ด้อมส้มส่วนใหญ่มันมักจะไม่ค่อยหาข้อมูลนะฮะถ้ามันหามันก็จะเชื่อข้อความ 3-4 บรรทัดในเพจมัน นะครับเพราะฉะนั้นเองมันเลยทำให้มันดูโง่ เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าประเทศไทยไม่ควรให้อธิปไตยอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชน นะครับเพราะถ้าให้อำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนแล้วแล้วประชาชนเสือกโง่ แล้วเห็นแก่ตัวเห็นแต่ประโยชน์ส่วนตน เพราะไอ้ที่มึงมาเรียกร้องเรียกร้องเรียกร้องเนี่ยมึงเรียกร้อง นะฮะมึงเรียกร้องให้กับคนไม่ถึง 0.001% เช่นเรื่องของการนิรโทษกรรมคนที่โดนคดี 112 นะฮะคนที่โดนคดี 112 แม่งมีไม่ถึง 0.001% 0.00001% ในประเทศนี้ ผมไปดูสถิติ นะครับไปดูสถิติที่เกิดขึ้นนะฮะเขาบอกว่าผลวิจัยพบเยาวชนและวัยแรงงานในประเทศไทย 64.7% นะฮะมีการรู้หนังสือที่ต่ำกว่าเกณฑ์ หมายความว่ากลุ่มบุคคลเหล่านี้ไม่สามารถที่จะอ่านและเข้าใจข้อความสั้นๆเพื่อแก้ปัญหาง่ายๆเช่นการทำตามฉลากยา ก็ไม่แปลกใจครับไม่แปลกใจฮะ ไม่แปลกใจที่เด็กทำไมมันถึงไม่รู้หนังสือก็เพราะว่ามึงให้มันวางหนังสือถืออาวุธไงควาย เพราะมึงสนับสนุนให้ออกมาเรียกร้องสิทธิต่างๆเสรีภาพต่างๆโง่ๆไง นะฮะเด็กแม่งถึงเป็นขนาดเนี้ย นะครับ แทนที่มึงจะ support เด็กในเรื่องของความรู้เพื่อให้พัฒนาประเทศชาติในด้านต่างๆด้านเทคโนโลยีด้านการแพทย์ด้านมันมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่มันสามารถทำให้ดีกว่าการที่มาเรียกร้องเสรีภาพเพราะทุกวันนี้มึงก็มีเสรีในการเลือกเรียน มึงก็มีเสรีในการใช้ชีวิต มึงไม่เข้าใจคำว่าประชาธิปไตยมึงก็เลยโดนประชาธิปไตยแม่งหลอก เพราะว่ามึงไม่เคยศึกษาเรื่องหาอะไรเลยมึงสนใจอย่างเดียวก็คือว่า ใครให้อะไรกับมึง แต่มึงไม่เคยคิดว่ามึงจะพัฒนาเพื่อไปให้คนอื่น เพราะมึงเอาแต่ขอ ประชาชน 90% ถ้ามันโทษความโง่ของตัวเองแล้วมันหันมาพัฒนาเนี่ยมันจะรู้เลยว่าตัวเองยังขาดอะไรบ้าง ถ้ารัฐบาลบริหารผิดพลาด 8-9 ปีจริงๆมันต้องเจ๊งมันต้องเจ๊งทั้งประเทศฮะมันจะไม่มีคนกลุ่มหนึ่งที่สามารถที่จะรวยขึ้นมาได้ และไอ้คนกลุ่มนั้นเนี่ยหนึ่งในกลุ่มนั้นเนี่ยเชื่อไหมฮะว่า ด้อมส้มที่รวยจากยุคลุงตู่ก็เยอะ ก็ไม่เข้าใจว่ามึงจะเรียกร้อง พระแสงอะไร ขึ้นไปบรรยายปราทรงปราศัยนะฮะเรื่องเศรษฐกิจความก้าวหน้าของเศรษฐกิจต่อจากนี้ไปนู่นนี่นั่นขอโทษนะฮะ มึงเรียนจบอะไรมาครับประสบการณ์มึงเคยมีผลลัพธ์ของผลงานมึงสักอย่างไหมให้มึงไปคิดดูว่า ผลลัพธ์ หรือผลงาน ของหัวหน้าพรรคหรือที่ปรึกษาพรรคมึงเนี่ยมันมีผลงานอะไรบ้างที่มันประจักษ์ให้เห็นแล้วว่ามึงสามารถทำได้อย่างที่พูดนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการหาโอกาสจากความเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปในประเทศนี้ ในทุกๆด้าน แต่เมื่อไอ้พวกกีบมันถูกหล่อหลอมมาจนมีคนเอากะลาไปครอบมัน นะฮะมันก็เลยไม่สามารถเห็นความเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปได้